สวัสดีครับ วันนี้พี่เตียนจะมาชวนคุยต่อนะ วันนี้พี่เตียนจะมาชวนคุยในเรื่องของสถิติบ้างนะ วันนี้เราจะมาพูดต่อในเรื่องของ Binomial Discrete Probability Distribution เป็นการกระจายแบบไหน เป็นการกระจายแบบที่มีการทดลองนะครับที่ซ้ำกัน n ครั้ง และแต่ละครั้งมีผลสำเร็จได้เป็นแค่ 2 อย่างก็คือสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับ และการทดลองแต่ละครั้ง n อิสระต่อกัน เช่นสมมุติว่าเรามีนักกีฬาคนหนึ่งยิงปืนถูกเป้าที่ 80% ก็คือความแม่นยำอยู่ที่ 80% หรือ 0.8 ถ้านักกีฬายิงปืน 4 ครั้งเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าความน่าจะเป็นเนี่ยที่พนักงานคนนี้เนี่ยจะยิงถูกเป้า 1 ครั้ง เราจะรู้ไงว่าจะมีความน่าจะเป็นเท่าไหร่ เราจะคำนวณยังไงนะครับ 2 โดยเฉลี่ยแล้วพนักงานจะยิงปืนถูกกี่ครั้งและ 3 ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เราก็จะใช้สูตรนี้ในการคำนวณนะ นี่สูตรนี้ในการคำนวณนะครับ ส่วนค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับ n สมมุติว่าพนักงานเนี่ยยิงปืนนะครับนะยิงปืนนะ n ตรงนี้เท่ากับ n เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 4 นะครับ แล้ว x เราให้เท่ากับ 1 แปลว่าอะไรไหม พนักงานยิงปืน 4 ครั้ง ความน่าจะเป็นที่ยิงถูกเป้า 1 ครั้ง โดยความแม่นของพนักงานเนี่ยก็คือค่า p หรือความน่าจะเป็นอยู่ที่ 0.8 เราก็จะสามารถหาคำตอบได้เลยว่าความน่าจะเป็นที่จะยิงปืนถูก 1 ครั้งนะครับ โดยยิงไป 4 ครั้งให้ถูก 1 ครั้งนะครับ โดยมีค่าของความแม่นยำอยู่ที่ 0.8 โอกาส 0.8 นะครับ ยกกำลัง 1 คูณกับ 0.2 นะครับ ก็คือ q เท่ากับ 1 ลบ p ยกกำลัง 3 ก็จะได้คำตอบมาเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือถ้าเราแทนค่าลงไปนะ ถ้าเราแทนค่าลงไปตามตัวแปรนี้เราจะได้คำตอบเลยว่าคำถามที่เราถามมาถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นมาก็นี่เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะลบก่อนตัวเลขมันเยอะ n ยิงไป 4 ครั้ง ตรงนี้จะเป็น 4 นะครับ ลบกับ 1 นะครับ แล้วก็ 1 factorial 0.8 ยกกำลัง 1 0.2 นะครับ ยกกำลัง 4 ลบ 1 ก็จะได้คำตอบออกมา ลองไปแทนค่าดูนะ วิธีการใช้ก็ลองไปเปลี่ยนโจทย์ดูว่าเราอยากรู้อะไรนะครับ แต่ที่แน่คือเราต้องรู้ก่อนว่าความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะทดลองกี่ครั้ง แล้วหวังผลกี่ครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวลองไปเจอกันใหม่ในสลิปถัดไปนะ ในสไลด์ถัดไปเดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะ พี่เตียนก็ ถ้าหากว่ามี SME ท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะให้ ไปเป็นโค้ชในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน หรือ มีบางอย่างอยากให้พี่เตียนช่วยวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานทางสถิติให้ก็ดูนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีซอฟต์แวร์เยอะแยะไปเลยนะแต่ว่า SME บางคนถ้าหากว่าไม่ได้มีเงินจะซื้อซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมาใช้เนี่ยอยากจะให้มีการเข้าไปโค้ชว่าเวลาเรามีข้อมูลเราควรจะดึงข้อมูลมาดูอย่างไรบ้างนะครับที่เป็นวิชาการทางสถิติพื้นฐานนะนอกจากการดูกราฟทั่วไปก็พี่เตียนยินดีนะหรือถ้าหากว่า SME คนใด อยากให้พี่เตียนเขียนบทความให้เพื่อจะ ช่วยทำการตลาดให้บริษัท หรือประชาสัมพันธ์ให้บริษัทก็ยินดีนะครับจะเจอกันในสไลด์ถัดไปนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ